ครั้ง เสียงก็ดังคนละครั้ง เสียงดังแล้วดับทันทีไหมเสียงเนี่ย รู้สึกแล้วรู้สึกในเสียงนั้นดับไปเลยด้วยหรือเปล่า ดับไปเลย จริงๆเป็นอย่างนี้ พอดับไปแล้วรู้สึกทางใจก็เกิดต่อ ไอ้รู้สึกทางหูดับแล้วทางใจเกิดต่อ ทางใจเกิดต่อตรงนี้นี่แหละ ขบวนการการฝึกจิต ด้วยสติสัมปชัญญะเนี่ย ท่านต้องการให้เราฝึกจิตตรงเนี้ย รู้สึกทางหูรู้อะไรมา ไอ้รู้สึกทางใจต้องไปดูสิ่งนั้นต่อ รู้สึกทางหู หนึ่งรู้สึกทางหูรู้อะไรมา รู้หนึ่งใช่ไหม พอสองดัง รู้สึกทางหูเกิดอีกไหม พอหนึ่งดัง รู้สึกทางหูไปรู้หนึ่ง รู้สึกทางใจเกิดต่อต้องไปรู้อะไรด้วย ต้องไปรู้ตัวหนึ่งนั้นด้วย เรียกว่ารู้ถูก แต่ ถ้ารู้สึกทางใจเนี่ยไม่เข้าไปรู้ไอ้ตัวรู้สึกทางหูที่เขารู้มาตัวนั้นเนี่ย รู้สึกทางใจจะไปรู้ผิดตัว ไปรู้ผิดตัวไปรู้อะไรเข้า พอเสียงดังมารู้สึกทางหูเกิด รู้สึกทางหูก็ดับ เสียงก็ดับ รู้สึกทางใจต้องไปมองต่อ ไปมองอะไรไปมองเสียงนั้น เอาเสียงนั้นยังอยู่ไหมตอนรู้สึกทางใจเกิดเนี่ย ดับแล้วหรือยัง ดับแล้วรู้สึกในเสียงเสียงนั้นเนี่ยรู้สึกครั้งนั้นดับไปแล้วหรือยัง ดับแล้ว รู้สึกทางใจที่เกิดต่อไปมองดูจะไปเห็นว่าสองสิ่งดับแล้ว ไอ้สิ่งที่รู้มาเมื่อสักครู่นี้ดับแล้วความรู้สึกเมื่อสักครู่นี้ก็ดับแล้ว ความรู้สึกทางใจที่ไปมองดูตรงนี้เรียกว่ามองถูก พอไปมองดูถูกเลยไปพบความว่างเปล่าของสิ่งสองสิ่ง ของเสียงที่ดังให้รู้สึกของความรู้สึกที่รู้สึกในเสียงนั้น ไปเห็นสิ่งสองสิ่งดับแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว เห็นเป็นของว่างเปล่าเคยได้ยินคำว่าอนัตตาบ้างไหม อนัตตาเคยได้ยินไหมเห็นเป็นอนัตตาอะไรเป็นอนัตตาเสียงเป็นอนัตตาไปแล้วไม่มีแล้ว แล้วก็ความรู้สึก เป็นอนัตตาไปแล้วไม่มีแล้วเห็นเป็นของว่างเปล่า เคยได้ยินคำว่าสุญญตาไหม เห็นเป็นของศูนย์ไม่มี ที่พระเจ้าแสดงว่าอนัตตาท่านแสดงตรงนี้ ให้เห็นเป็นอนัตตา พอเห็นเป็นอนัตตาเห็นเป็นของว่างเห็นปราศจากตัวตนเนี่ยถามว่ายินดีเกิดได้ไหม ขัดใจจะเกิดได้ไหมไปขัดใจในความว่าง ไปชอบใจในความว่างจะไปชอบใจได้ไหม ชอบใจเกิดไม่ได้ขัดใจเกิดไม่ได้ พอไปเห็นตามความเป็นจริงว่าไม่มีแล้ว ยินดีไม่เกิดยินร้ายไม่เกิดเรียกว่าวางเฉย วางเฉยในสิ่งที่เห็นมา วางเฉยต่อความรู้สึกที่รู้สึกมา ถ้าไม่ไปมองดู ในตัว สิ่งที่มาปรากฏแก่ความรู้สึก ครั้งแรกนั้นน่ะ ไอ้ความรู้สึกทางใจมันจะไปมองอีกอย่างหนึ่ง ความรู้สึกทางใจจะไปมองอะไรรู้ไหม ความรู้สึกทางใจเนี่ยจะไปมองคนพูดคราวนี้ พอความรู้สึกทางใจเกิดขึ้นมาเนี่ยความรู้สึกทางใจที่ไม่ได้ผ่านการฝึกไม่มีสติสัมยาควบคุมเนี่ย จะไปมองคนพูด คนพูดยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่ไหม คนพูดตายแล้วเว้ย พูดปั๊บตายปุ๊บทันทีหรือเปล่า คนพูดยังอยู่หรือเปล่าวะ คนพูดยังนั่งอยู่ และไอ้พูดเมื่อสักครู่นี้พูดเพราะหรือไม่เพราะ ถ้าพูดไม่เพราะคนพูดยังอยู่ไหม ยังอยู่ก็เลยเกลียดคนพูด พอพูดเพราะก็ทำไมอ่ะรักคนพูดเนี่ย ได้ยินเสียงแต่ไปเกลียดคนพูด ไปรักคนพูดเพราะ ดูผิดตัว ไอ้ตัวที่ปรากฏแก่ความรู้สึกของเราว่าคืออะไรอ่ะเสียง เสียงครั้งนั้น แล้วก็ความรู้สึกคราวนั้น ไอ้ที่เกิดแก่ตัวเราจริงๆมีอยู่สองสิ่งสิ่งหนึ่งคือเสียงสิ่งหนึ่งคือความรู้สึก เวลามองดูถ้าไปมองดู สิ่งที่เกิดแก่ตัวเราจริงๆก็คือตัวเสียงกับตัวความรู้สึก ก็จะเห็นว่าความรู้สึกดับแล้วเสียงดับแล้ว พอไปมองเห็นความรู้สึกดับแล้วเสียงดับแล้ว จิตก็วางเฉย ถ้ามาไปมองดู สิ่งที่เกิดแก่ตัวเราจริงๆแล้วให้เห็นตามความเป็นจริง ก็จะไปมอง เจ้าของเสียง พอไปมองเจ้าของเสียงยังอยู่ไหม เจ้าของเสียงยังอยู่ก็เลยชอบใจขัดใจ ยินดียินร้ายเกิด ถ้าดูใจ ก็ไม่ดูเจ้าของเสียง ถ้าดูเจ้าของเสียง ก็ไม่ได้ดูใจ ดูใจแล้วปัญหาเกิดหรือเปล่าดูใจแล้วไปเห็นใจดับไง ใจทุกใจเกิดแล้วดับหมด หงุดหงิดดับไหม ฟุ้งดับหรือเปล่า โกรธดับหรือไม่ดับ ดับแน่นะโกรธนั่นแหละ ทำไมยังโกรธอยู่ ฮะ ถามว่าทำไมยังโกรธอยู่ เคยโกรธใครนานๆบ้างไหม โกรธเป็นวันน่ะมีไหม ฮะ โกรธเป็นเดือนน่ะมีไหม มีหรือไม่มี ฮะ โกรธเขานานๆไง รักกันนานๆน่ะมีไหม รักเป็นเดือนมีหรือเปล่า ฮะ ถามเป็นไปได้ไหมคนเรารักกันเป็นเดือนเลยได้ไหม ได้หรือไม่ได้ ก็แต่งงานกันมาตั้งแต่อายุยี่สิบปัจจุบันนี้ก็ยังรักกันอยู่เนี่ย ใช่หรือเปล่า ยังรักกันอยู่หรือเปล่า ฮะ โกรธกันเป็นเดือนเดือนน่ะมีไหมเอาแบบนี้ก็แล้วกัน ถ้าโกรธเป็นเดือนเดือนต้องไม่ยิ้มเลยนะตลอดเดือน ฮะ เอาโกรธหนึ่งวันเอาหนึ่งวันน่ะทำได้ไหม โกรธหนึ่งวันน่ะ วันนั้นต้องไม่ยิ้มเลยนะถ้าโกรธหนึ่งวันน่ะ ที่เราบอกว่าโกรธเขาเป็นวันๆน่ะจริงๆแล้วเราไปยิ้มตั้งหลายครั้ง ไปยิ้มให้คนอื่นมาตั้งหลายครั้ง โกรธครั้งเดียวหรือหลายครั้งเนี่ย ขัดใจเนี่ยคราวเดียวหรือหลายคราว ขัดใจครั้งเดียวหรือหลายครั้ง ที่มันโกรธนานๆเป็นวันเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่เกิดครั้งเดียวเกิดหลายครั้งแล้วเกิดทุกครั้งดับหมดไหม ดับหรือไม่ดับ ถ้าไปมองเห็นว่าดับแล้วเนี่ย โกรธจะหาย ถ้าไม่มองเห็นว่าดับแล้ว พอรู้สึกโกรธ พอเรารู้สึกโกรธ พอไปดำริถึงคนที่เราโกรธเราก็ขัดใจรู้สึกขัดใจ พอรู้สึกขัดใจเสร็จรู้สึกขัดใจก็ดับ พอไปดำริถึงคนที่เราโกรธใหม่รู้สึกขัดใจก็มาอีกตัวหนึ่ง ขัดใจต่ออีกครั้งหนึ่ง แล้วรู้สึกขัดใจก็ดับอีก พอไปดำริถึงคนที่เราขัดใจอีกก็ได้ขัดใจมาอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมต้องดำริอยู่บ่อยๆขัดใจจึงเกิดบ่อยๆขัดใจคราวเดียวหรือหลายคราว หลายคราวทุกคราวดับหมดหรือเปล่า แต่เรามองไม่เห็นว่าดับแล้ว พอรู้สึกขัดใจ ก็รีบมองดูความรู้สึกขัดใจ พอไปมองดูความรู้สึกขัดใจแล้วไปมองเห็นอะไรอ่ะเห็นความรู้สึกขัดใจนั้นดับแล้ว ขณะไปมองความรู้สึกขัดใจดับแล้วเนี่ยเรียกว่ามองถูก